คุณสมจิตเนี่ยเป็นคนจังหวัดสิงห์บุรี มีอาชีพทำนา ชีวิตชาวนาก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วครับ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินแต่ว่าไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไง ชาวนาก็มีความสุขยิ่งปีไหน ถ้าขายข้าวได้ราคาดีมันก็ยิ่งทำให้ชาวนา พอจะมีเงินเก็บ แล้วก็มีเงินเหลือไว้ซื้อหาของกินของใช้สิ่งอำนวยความสะดวกสบายอย่างที่คนอื่นคนมีเงินเขามีกัน ที่บ้านที่คุณสมจิตอยู่นี่จะอยู่กันหลายคน ประกอบไปด้วย ตัวคุณสมจิตแล้วก็สามี แกมีลูกชายสองคน แล้วก็มีพ่อสามีซึ่งอายุมากแล้วหลงหลงลืมลืมแต่ว่าแกก็ยังแข็งแรง เมื่อก่อนแกก็ทำนาจนทำไม่ไหว ก็ให้คุณสมจิตกับสามีทำต่อจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ส่วนลูกชายสองคนของคุณสมจิตก็โตก็ทำงานอยู่ในตัวจังหวัดคนหนึ่ง คนโตส่วนคนเล็กก็กำลังเรียนอยู่ม หนึ่ง อยู่โรงเรียนในตัวจังหวัดเหมือนกัน ตอนเช้าก็ต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกับพี่ชาย ส่วนตอนเย็นก็นั่งรถสองแถวกลับกันมาเอง ครอบครัวคุณสมจิตจะมีแต่ผู้ชาย ก็เลย คุณสมจิตนี่เป็นผู้หญิงคนเดียว ต้องดูแลทั้งเรื่องอาหารการกิน ความสะอาดในบ้านเสื้อผ้าก็ต้องซักรีดให้กับลูกๆเมื่อตอนคุณสมจิตเริ่มมีอายุมากขึ้นก็เหนื่อย เหนื่อยกับการทำงานตรงนี้ ลูกชายคนโตก็เลยแนะนำว่าให้แม่เนี่ยซื้อเครื่องซักผ้ามาแบ่งเบาภาระ แรกๆคุณสมจิตก็ไม่เอาไม่อยากจะซื้อเพราะมันแพง แล้วอีกอย่างกลัวจะใช้ไม่เป็น มีปุ่มโน้นปุ่มนี้อะไรไม่รู้เยอะแยะ นะ แกเรียนหนังสือมาน้อยแกก็ไม่รู้เรื่องตรงนี้แกก็กลัว ลูกชายก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยแม่ นะ เดี๋ยวเขาจะสอนให้พร้อมทั้งเอารูปเครื่องซักผ้ามาให้คนในบ้านดูว่า ชอบแบบฝาเปิดข้างบนหรือว่าฝาเปิดข้างหน้า นะ คุณสมจิตชอบแบบฝาเปิดข้างบนดูมันจะง่ายกว่า นะ คงจะใส่ผ้าได้หลายตัวแล้วก็เป็นจริง ตั้งแต่ได้เครื่องซักผ้านี่ซักผ้าได้มากขึ้นแถมยังไม่เหนื่อยอีก ตั้งเวลาซักไว้เสร็จแล้วแกก็ไปทำอะไรตัวอะไรหลายอย่างพอถึงเวลาก็เอาผ้ามาตากอย่างเดียว คิดแล้วก็เอ๊ะน่าจะซื้อมาตั้งนานแล้วผ่อนแรงไปได้ตั้งเยอะ ซักผ้าก็สะอาดแถมยังสะดวกใช้ก็ง่าย ขนาดพ่อสามีที่หลงหลงลืมลืมยังใช้เป็นเลย แล้วแกก็ชอบด้วย มีอะไรเอามาซักเรื่อย ฐานะบ้านคุณสมจิตเมื่อก่อนนี่จนมากตอนนี้เริ่มดีขึ้นมาหน่อยขายข้าวได้ราคาดีแล้วก็ยังพอมีเงินเหลือเก็บจากการขายที่ดินของพ่อสามีอีกประมาณ สองแสน บาท บ้านก็เลยลืมตาอ้าปากได้บ้าง มีเงินพอจะหาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนอย่างบ้านอื่นเขา พ่อสามีนี่แกเป็นคนค่อนข้างจะเห่อ เมื่อก่อนตอนซื้อตู้เย็นใหม่ๆเนี่ยแกก็เปิดเปิดปิดปิดทั้งวัน ตอนมีเครื่องซักผ้าใหม่แกก็ซักผ้าทั้งวันเหมือนกัน ไม่ว่าเจอเสื้อผ้าสกปรกตัวสองตัวหรือว่าผ้ากี่ริ้ว แกก็จะเอาไปซักรวมกันบางทีก็เอาผ้าห่มผ้าปูที่นอนใช้ปูคืนเดียวแกก็ดึงเอาไปซักแล้ว พอคุณสมจิตบอกเตือนแกแกก็จะโกรธงอนไปนั่งไม่พูดไม่จากับใครที่หัวสะพานหน้าบ้านเรียกกินข้าวก็ไม่กิน ก็จะมีแต่ลูกชายคนเล็ก ของคุณสมจิตนี่แหละที่เป็นหลานรักของแก ต้องเข้าไปพูดไปงอไปอ้อนวอนแกแกถึงได้ยอมขึ้นมาบนบ้าน ถ้าหลานชายคนโปรดของแกยังไม่กลับมาจากโรงเรียนเนี่ยแกก็นั่งเอาขาแช่น้ำอยู่อย่างนั้นแหละจนเย็น สามีคุณสมจิตก็เข้าไปพูดกับแก ไปบอกแกแกจะด่ากราดกูไม่ขึ้น มึงไม่ต้องมา ยุ่งกับกู กูแล้วหวังดีเก็บเสื้อผ้าเอาไปซักให้พวกมึง ยังมาว่ากูห้ามกูซัก หรือมึงจะว่ากูเสือก ต่อไปนี้กูจะไม่จับไม่แตะต้องของอะไรของพวกมึงอีกแล้ว โธ่พ่อใครเขาจะไปกล้าว่าพ่ออย่างนั้นน่ะ รอให้ผ้ามันเยอะๆก่อนแล้วค่อยซักทีเดียวไอ้ตัวสองตัวอย่างนั้นมันก็เปลืองไฟแย่พ่อ แล้วนั่นมันผ้ากี่ริ้วพ่อก็ไปใส่รวมกับผ้าปูที่นอนมันก็คันดิพ่อมึงอะตัวดีนะไอ้ทิศ หลงเมียมึงจนลืมพ่อ บ้านที่พวกมึงอยู่นี่ก็ของกูของในบ้านมันก็เป็นของกูเพราะฉะนั้นกูจะหยิบจับอะไรก็ได้พวกมึงจำไว้ด้วยนะ เออเอาละได้ได้ได้พ่อนี่เย็นมากแล้วขึ้นบ้านดีกว่านะพ่อนะกูไม่ขึ้นนะกูจะรอไอ้ติ่งหลานกู เดี๋ยวมันก็กลับจากโรงเรียนแล้ว ไอ้ติ่งมันไม่ได้กลับทางเรือมาเป็นปีแล้วพ่อมันกลับทางรถสองแถวหลังบ้านน่ะ พ่อนั่งรอที่นี่มันจะไปเจอมันได้ยังไงอ่ะเจอทุกวะ มันกลับทางรถทางเรือมันก็ต้องมาหากูเองแหละกูจะรอมันตรงเนี้ย พ่อสามีคุณสมจิตนี่เป็นคนหัวรั้นมาก เวลาแกโกรธนี่จะขี้งอนด้วยดื้อด้วยแถมยังด่ากระทบคุณสมจิตเป็นประจำแต่ว่าคุณสมจิตก็ไม่ถือสาแกเพราะว่าโดนแกด่าซะชินแล้ว แกก็จะหาว่าคุณสมจิตเนี่ยมาเอาสมบัติของแก เพราะว่าครอบครัวของคุณสมจิตน่ะจนที่ทางก็ไม่มีเป็นของตัวเอง พ่อแม่ยังเช่าที่ ของแกน่ะทำนา แล้วก็ หาว่าส่งคุณสมจิตมาเนี่ย จับสามี เพื่อหวังสบายไว้ เมื่อก่อนนี้แกจะคัดค้าน ไม่ยอมให้ ลูกชาย แต่งงานกับคุณสมจิตนะ ก็เลยหนีตามมันไปจนแกอ่อนใจทนคิดถึงลูกชายคนเดียวของแกไม่ได้ ก็ยอมให้กลับมาอยู่กินกันกลับมาอยู่บ้านแก ตอนที่คุณสมจิตมาอยู่บ้านแก ตอนนั้นเริ่มตั้งท้องลูกชายคนโตได้สองเดือน แกก็ยังไม่ยอมรับหาว่าคุณสมจิตไปท้องกับคนอื่นนะ เพราะว่าแกบอกว่าคุณสมจิตกับลูกชายแกนั้นหนีตามกันไปไม่ถึงสองเดือน ว่าอย่างนั้น ต้องไปท้องกับคนอื่นแน่ๆเลย โถก็คุณสมจิตกับสามีนี่แอบได้เสียกันก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้ว แต่ความเข้าใจของแกเป็นยังไงคุณสมจิตก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าสามีนี่รู้อยู่เต็มอก เพราะฉะนั้นลูกชายคนโต ของคุณสมจิตเนี่ยก็เลยไม่เป็นที่โปรดปรานของปู่ ส่วนเจ้าคนเล็กนี่แกทั้งรักทั้งหลงตามใจทุกอย่างใครจะว่าเป็นไม่ได้ ขนาดพี่ชายแท้ๆถ้าวันไหนทะเลาะกัน ซึ่งส่วนมากคนน้องมักจะผิดแต่ว่าคนที่ถูกลงโทษกลับเป็นคนพี่ โดนปู่ทั้งตีทั้งด่า มึงอย่ามาทำอะไรหลานกูนะไอ้ตาล มึงมันก็แค่ลูกติดท้องแม่มึงมา ไอ้ติ่งมันหลานแท้ๆของกูนะเว้ยมันจะทำอะไรก็ต้องถูกหมดนะมึงจงจำไว้นะไอ้ตาล ตอนที่ลูกสองคนนี่ยังเล็กๆอยู่ แกก็ไม่เข้าใจอะไรคนโตก็จะน้อยใจส่วนเจ้าคนเล็กก็จะได้ใจใครแตะไม่ได้ กว่าที่ คุณสมจิตกับสามีจะปลูกฝังแล้วก็สั่งสอนว่า ความจริงเนี่ย มันเป็นยังไง นะ ก็เล่นเอาหลายปี ดีที่ว่าเจ้าคนโตเป็นคนที่เชื่อฟังพ่อแม่ส่วนคนเล็กก็โดนตีหลายครั้งถ้าเอาเรื่องไอ้ลูกติดท้องที่ปู่ชอบพูดเนี่ย เอามาล้อพี่ชายคนโต ทีนี้โดนพ่อตีนี่แกยิ่งเข็ด พอเริ่มโตเป็นหนุ่มก็เลยไม่กล้าพูดอีก ประกอบกับปู่ก็มีอายุมากขึ้น ตอนหลังๆนี้ ปู่ใน อาการหนัก หลงหนักขึ้น คนในบ้านก็เลยไม่ค่อยใส่ใจไอ้เรื่องที่แกพูด ปู่เป็นคนที่ไม่เคยชอบสัตว์เลี้ยงประเภทไหนเลยไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่ แกจะเป็นคนขี้รำคาญ แล้วก็เป็นคนค่อนข้างจะใจร้ายกับสัตว์พวกนี้ไม่ว่าไก่เป็ดหมาแมวบ้านใครเข้ามาในบริเวณบ้านนี่แกจะไล่ตีกระเจิดกระเจิงไม่หมดละ บางตัวโชคร้ายหน่อยก็โดนเข้าชักดิ้นชักงอตายคาที่ก็มี ก็น่าแปลกใจ ที่เมื่อก่อนนี้ตอนสมัยที่ ปู่ยังไม่หลงแกไม่ค่อยมีพฤติกรรมแบบนี้ ถ้าไม่ชอบสัตว์เลี้ยงอะไรก็จะแค่ไล่ให้มันไปไกลๆไม่ถึงกับทำร้ายจนตาย คุณสมจิตกับสามีก็เคยพูดคุยกัน ว่า พี่เนี่ยทำไมนะพ่อนะยิ่งหลงยิ่งใจร้าย อารมณ์ก็ฉุนเฉียวตลอดเวลาพูดนิดพูดหน่อยก็โมโหด่าใหญ่ อืมพี่ก็นึกอยู่เหมือนกันนะแกอาจจะไม่ค่อยมีใครคุยด้วยก็เลยเรียกร้องความสนใจละมั้ง ก็ฉันจะไปคุยกับแกแกก็ด่า พี่ก็หมั่นเข้าไปคุยกับแกบ้างสิเผื่อจะดีขึ้นดีอะไรอ่ะ พี่ก็โดนเหมือนกันนะบางทีพูดไม่เข้าหูแกก็ปาโน่นปานี่ใส่เธอก็เห็นไม่ใช่เหรอ ก็จริงอย่างที่สามีพูดนั่นแหละนะ ใครเข้าไปคุยกับแกไหม ยิ่ง เจ้าตาลชายคนโตของคุณสมจิตเนี่ยยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะ ไม่ยอมรับเป็นหลานมาเรียนถ้าเป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ก็จะไม่เคยอยู่บ้านนะออกไปเล่นฟุตบอลบ้างไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง ปู่ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นหน้ามัน คุณสมจิตกับสามีก็คิดว่าแกคงเหงา วันหนึ่งก็เลยเรียกเจ้าติ่งลูกชายคนเล็กมาบอกว่าให้พูดคุยกับปู่บ้าง เจ้าติ่งก็จะอิดอิดออดออด ไม่ค่อยจะเข้าไปคุยกับปู่ มันก็บอกปู่พูดอะไรไม่รู้น่าเบื่อมากเลยแม่พูดแล้วพูดอีกซ้ำซากอยู่นั่นแหละน่ารำคาญ แล้วเวลาไปพูดนะปู่ชอบด่า ด่ามาถึงแม่แล้วก็ดูถูกแม่ด้วยผมก็เลยไม่ชอบเลยล่ะ ก็ทนทนแกหน่อยเนี่ยปู่เขาอายุมากแล้วแกก็คงเหงา ถ้าติ่งไม่คุยกับแกแล้วใครจะคุยอ่ะ เอาอย่างนี้ดีไหมแม่เราหาลูกหมามาเลี้ยงไว้สักตัว ผมเคยได้ยินว่ามันเป็นเพื่อนแก้เหงาได้อะนะ อุ้ยไม่ได้หรอกติ่งก็รู้นี่ว่า ปู่เกลียดสัตว์เลี้ยงแกเป็นคนขี้รำคาญด้วย ผมว่าไม่น่ามีหมานะแม่เดี๋ยวผมพูดกับปู่เองปู่ต้องเชื่อผม แล้วเราก็หาหมาที่น่ารักขี้ประจบไม่ใช่หมาวัดหรือว่าหมาที่เลี้ยงตามบ้านในหมู่บ้านเราสิแม่ หาที่มันดีๆสวยๆน่ารักหน่อย แล้วติ่งจะไปหาหมาแบบนั้นที่ไหนอ่ะ แถวบ้านเราก็มีแต่หมาธรรมดาธรรมดา มี หมาบ้านเจ้านายพี่ตาลน่ะ ผมเคยเห็นน่ารักมากเลยขนปุยตัวนิดเดียวเอง ถ้าพี่ตาลกลับมานะแม่ลองถามดูสิ ผมก็ ไม่รู้หมาอะไรเหมือนกัน พอตาลลูกชายคนโตกลับมาจากที่ทำงานแล้ว ก็สอบถามดู ได้ใจความว่าหมาที่บ้านเจ้านายเขาเนี่ยเป็นหมาที่ซื้อมาจากสวนจตุจักร มันเป็นหมาที่เขาซื้อมาเพื่อเป็นเพื่อนอาม่าซึ่งแก่แล้ว แล้วอาม่าก็ได้หมาตัวนี้เป็นเพื่อนแก้เหงาคอยหาข้าวหาน้ำให้พูดคุยเล่นกับหมาของแก อ่ะ ตาลกระติ่งก็เลยเห็นว่าน่าจะหามาให้ปู่บ้างสักตัว สองคนพี่น้องก็ไปหาซื้อที่สวนจตุจักร โดยตาลลูกชายคนโตเป็นคนออกเงินซื้อมาให้ในราคาเจ็ดร้อยบาท เป็นลูกหมาตัวเล็กนิดเดียวขนหยิกทั้งตัวสีดำ เมื่อมาถึงก็เอาไปให้ปู่ดู แล้วก็บอกว่าปู่นี่ติ่งกระตาลไปหาซื้อมาให้อยู่เป็นเพื่อนปู่นะ มันน่ารักมากเลยแสนรู้ด้วยทำไมจะต้องให้มาอยู่เป็นเพื่อนกูด้วยมันเป็นสัตว์เดรัจฉานกูเป็นคน มึงจะให้มันมาเป็นเพื่อนกูได้ยังไงมึงเห็นกูเป็นหมาเหรอ อ้าวเป็นเรื่องขึ้นมาอีกแล้ว คราวนี้แกโกรธใหญ่อ่า จากที่ เจ้าติ่งลูกชาย คนเล็กอ่านึกว่าจะพูดกล่อมให้ปู่ฟังเหตุฟังผล แล้วก็ยอมรับได้กลับไม่เป็นอย่างนั้นแล้วแกโมโหเกรี้ยวกราดแถมน้อยใจหลานชายคนโปรดของแก ไอ้ติ่ง มึงมันไม่รักปู่ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะอยู่กับปู่ใช่ไหมไปเอาสัตว์หน้าขนมาให้อยู่กับกูแทน มึงเห็นปู่เป็นอะไร ปู่มันแก่แล้วนะมึงไม่เห็นปู่อยู่ในสายตา มึงเอาหมาออกไปจากบ้านกูนะถ้ามึงไม่เอาไปกูจะฆ่ามันให้ตาย ท่าทางเรื่องก็เลยไม่จบลงง่ายๆตาลลูกชายคนโตก็เลยคิดว่าเอต้องเข้าไปพูดแก้ไขสถานการณ์ เพื่อให้ปู่เข้าใจว่าติ่งมันไม่ได้คิดที่ปู่พูดหรอก ตาลก็เข้าไปบอกว่า เออปู่ครับไอ้คิดว่าจะเอาหมามาอยู่เป็นเพื่อนปู่หรอกครับ หมาตัวเนี้ยเป็นหมาที่เจ้านายผมเขาให้มา บ้านของแกมีหลายตัวผมเห็นมันน่ารักดีผมก็เลยเอามาเลี้ยงเผอิญติ่งมันชอบก็เลยเอามาให้ปู่ดูปู่จะชอบนะครับมึงแหละไอ้ตัวดีนะไอ้ตาลคอยยุยงหลานกูให้เกลียดกู มึงรีบเอาหมามึงไปเลยนะช้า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 ลูกชาวนาอย่างมึงนะซะเอออยากจะเลี้ยงหมาแบบเศรษฐีคนรวยเขาอ่ามึงอยากเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงที่อื่นไม่จะมาเลี้ยงบ้านกู เองผมจะเลี้ยงที่นี่ก็ผมก็หลานปู่เหมือนกันนี่ผมก็นึกว่าปู่แก่แล้วหลงหลงลืมลืมจะเรื่องที่ปู่เคยว่าผมไว้ตอนเด็กๆที่ไหนได้นะปู่ไม่เคยลืมเลยเมื่อก่อนเนี่ยผมยอมให้ปู่ด่าว่าผมมาตลอดตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยโกรธปู่เลย ผมกับน้องเนี่ยเป็นห่วงปู่อยากจะหาสัตว์มาให้ปู่ไว้แก้เหงา ปู่กลับไปคิดอีกอย่างนะปู่เป็นคนอย่างเงี้ยต่อไปก็จะไม่มีใครสนใจปู่หรอก เจ้าติ่งก็บอกว่า ใช่พี่ตาลก็พูดถูกนะปู่นะปู่ใจร้ายต่อไปเนี่ยปู่ก็อยู่ส่วนของปู่คนเดียวเหอะผมไม่พูดกับปู่แล้ว ไอ้ติ่ง ไอ้ติ่งมึงเห็นว่าคนอื่นดีกับปู่แล้วก็ได้มึงไม่ต้องมาสนใจกูไม่ต้องมาพูดกับพวกกับกู พวกมึงออกไปจากบ้านนี้ไปเลยเสียงโครมข้าวของที่อยู่ใกล้มือ ก็ถูกปาเข้าใส่นะ แกเกลี้ยงทั้งสมจิตเกลี้ยงทั้งลูกทั้งสองคนจนก็ต้องต้องวิ่งออกมานอกบ้านวันนั้น วันนั้น สามีคุณสมจิตไม่อยู่บ้านไปซื้อปุ๋ยกับยาฆ่าหญ้าที่ตัวอำเภอ คุณสมจิตกับลูกต้องไปนั่งรอสามีอยู่ที่บ้านพี่ก้าน เจ้าของรถที่สามีจ้างไป ก็คิดว่าปล่อยให้ พ่อผัวระงับสติอารมณ์อยู่คนเดียวจะดีกว่าเดี๋ยวให้สามีกลับมาแล้วค่อยมาว่ากันอีกที แกคงจะใจเย็นลงมากกว่านี้ คุณสมจิตกับลูกออกจากบ้านประมาณตอนเที่ยง ไปรอที่บ้านนายก้านน่ะ แล้วก็ไปทำขนมสาลี่ไปช่วย เมียพี่ก้านเขาทำขนมฆ่าเวลาที่นั่งรอ ตอนนั้น ตาลลูกชายคนโตก็หลับ เจ้าติ่งลูกชายคนเล็กก็เตะฟุตบอล อยู่กับเด็กๆแถวนั้นนะ สมจิตก็ทำขนมนั่งคุยไปเรื่อยเปื่อยจนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึงเย็น สามีคุณสมจิตกับพี่การก็กลับมา พร้อมกับแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมคุณสมจิตกับลูกๆถึงได้มาอยู่บ้านนี้ ก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้สามีฟัง หลังจากนั้นก็ กลับมาถึงบ้านก็ประมาณห้าโมงเย็น เมื่อไปถึงบ้านประตูหน้าต่างถูกปิดล็อกจากข้างใน ทุกคนก็ช่วยกันเรียกปู่ พ่อเปิดประตูหน่อยพ่อ พ่อ ปู่ครับปู่เปิดประตูหน่อยครับเงียบไม่มีเสียงตอบ แต่ว่าได้ยินเสียงเครื่องซักผ้าดังนะตอนที่มันเทน้ำทิ้ง ปู่ซักผ้าอีกแล้วแม่แกคงโมโหเลยแกล้งซักผ้าเปลืองน้ำเล่นนะมั้ง ติ่งไปดูปู่ที่สะพานหน้าบ้านสิอยู่แน่ๆแกชอบไปนั่งตรงนั้นแหละ ติ่งก็วิ่งอ้อมไปทางสะพานหน้าบ้านซึ่งปัจจุบันนี้เป็น บันไดหลังบ้านไปแล้วตั้งแต่มีถนนตัดเข้ามาในหมู่บ้านนะก็เลยต้องหันหน้าบ้านไปข้างหลัง เสร็จแล้วติ่งวิ่งไปถึงสะพาน พ่อแม่ เร็วปู่จมน้ำช่วยด้วย ทั้งสามคนก็รีบวิ่งไปที่สะพานก็ได้เห็นภาพ ปู่ คว่ำหน้าอยู่ในน้ำ พอช่วยกันยกแกขึ้นมาแกก็ไม่หายใจแล้ว ครั้งนี้แกไม่งอนเหมือนครั้งก่อนๆที่นั่งอยู่เฉยๆทั้งวัน แกตัดสินใจฆ่าตัวตายหรืออาจจะเป็นลมแล้วหล่นลงไปในน้ำก็ได้ คุณสมจิตกับครอบครัวก็ไม่รู้ว่าเป็นความผิดของใคร แต่ที่รู้ๆ อ่า ทุกคนก็โทษตัวเองกันหมด ที่ทำให้คนที่เราเคารพต้องมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็เมื่อกลับขึ้นมาบนบ้าน สิ่งที่ทำให้ คุณสมจิตคิดว่าคงเป็นเวรกรรม ของปู่ก็คือเครื่องซักผ้าที่แกเปิดไว้เนี่ย มันไม่ได้ซักผ้าอย่างทุกครั้งที่แกทำ แต่กลับเป็นเจ้าลูกหมาน้อย อ่าทั้งเลือดทั้งขนมันอยู่ในนั้นทั้งตัว อ่า เวรกรรมเอ้ย มันนะเพิ่งจะมาถึงบ้านยังไม่ได้กินไม่ได้นอน ก็ต้องมีอันมาจบชีวิตลงในเครื่องซักผ้าเสียแล้ว แล้วมันก็จบชีวิตลงไปพร้อมกับ พ่อสามีใจร้ายของคุณสมจิตครับ ปู่ใจร้ายเหลือเกินแต่ปู่ก็รับเวรรับกรรมจากสิ่งที่ปู่ทำไปแล้วครับ มีเรื่องบาปเรื่องกรรมที่น่าสนใจที่ผมจะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง อีกเรื่องก็คือเรื่องของนางลำไย นางลำไยนี่เป็นคนร่ำรวยคนหนึ่งในท้องถิ่นตำบลบ้านนาดี เพราะว่าแกได้รับมรดกตกทอดจากพ่อแม่ รับนามาตั้งห้าสิบไร่เสร็จแล้วก็มีไร่สำหรับปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ปลูกปอปลูกถั่วอีกแปดสิบไร่มีวัวหกสิบตัวควายห้าสิบใช่นะครับ ที่นาก็แบ่งให้คน เช่าทำเป็นส่วนๆใครจะเอามากเอาน้อยก็แล้วแต่ความต้องการ แกก็แบ่งรายได้ออกเป็นสามส่วนคือคนทำส่วนหนึ่งเจ้าของนาเขาส่วนหนึ่งผู้จัดการแล้วก็ให้ปุ๋ยอีกส่วนหนึ่ง ผู้จัดการก็คือนางลำไยนั่นแหละ ส่วนไร่จะปลูกพืชผลก็เช่นเดียวกันถ้าใครไม่ทำตามกติกา ก็ไม่ให้ทำหรือทำแล้วเลิกกิจการทันที แต่ส่วนมากจะเอาแทบทั้งนั้นนะเพราะว่าผู้คนในแถบนั้นเป็นคนจนส่วนมาก ไม่มีงานทำเขาบอกว่าดีกว่าไปหางานทำกรุงเทพ ก็เลยจำเป็นต้องหนักเอาเบาสู้เพื่อความอยู่รอดของชีวิตต่อไป ส่วนวัวควายนั้นจ้างให้คนเลี้ยงดูในที่ดินส่วนตัวของแกที่ล้อมเอาไว้สิบไร่ คนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ต้องทำตามคำสั่งของแกอย่างเคร่งครัดเช่นว่าไม่ให้ก่อเรื่องก่อราวทะเลาะกันไม่ให้นอนกลางวัน ไม่ให้นำวัวควายกลับก่อน อ่าเวลา เวลาของแกก็คือ อ่าห้าโมงเย็น ถ้าไม่ทำตามคำสั่งและกฎกติกาก็จะไล่ออกทันที แต่ถึงกระนั้นก็มีคนมาสมัครเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเพราะว่ามันเป็นงานเบาก็มีมาสมัครกันเยอะเหมือนกัน แล้วถ้ามีคนมาขอยืมเงินยืมข้าวเปลือกแกก็จะให้เฉพาะคนที่โง่ๆไม่ได้รับการศึกษาเพราะว่าแกคิดจะหาทางคดโกงเขาได้ง่ายๆแกทำอย่างนี้มานานหลายปีแล้วจนมีฐานะร่ำรวยขึ้น ครั้นต่อมาอีกปีหนึ่ง ก็ปรากฏว่า มีน้องสาว ของปู่แดงปู่แดงนี่เป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง น้องสาวปู่แดงเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะยากจนมีที่นาสำหรับตัวเองเพียงสามไร่แล้วก็เป็นนาดอน ถ้าปีไหนเกิดฟ้าฝนแล้งก็เป็นอันว่าไม่ได้ทำนา หรือว่าปีไหนมีฝนน้อยจะไม่ได้ผลเพราะว่าข้าวกล้าที่ทำไว้จะเหี่ยวเฉาตายหมด ในปีนั้นเป็นปีฝนตกน้อยข้าวที่ทำไว้ไม่เพียงพอในครอบครัวก็เลยไปขอหยิบขอยืมข้าวเปลือกจากนางลำไย ห้าร้อยถังแล้วก็ทำสัญญากันเอาไว้เอาใบโฉนดที่ดินเอาไว้เป็นประกัน ถ้าไม่ได้ตามสัญญาก็จะยึดเอาที่นายึดโฉนด น้องสาวปู่แดงก็ต้องจำใจต้องเอาเพราะไม่มีข้าวจะเลี้ยงครอบครัว ในปีต่อมาฟ้าฝนดีทำนาได้ผล น้องสาวปู่แดงก็เอาข้าวเปลือกห้าร้อยถังไปทดแทนนางลำไยพร้อมกับดอกเบี้ย แต่ว่านางลำไยคดโกงบอกว่าไม่ใช่ห้าร้อยถัง เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ถังเพราะว่านางลำไยไปเพิ่มตัวเลขหนึ่งลงข้างหน้าตัวหนึ่ง ใน สัญญากู้ยืมนะมีใบเดียว อ่าอยู่กับนางลำไยเฉพาะนางลำไย น้องสาวคุณปู่เนี่ยเป็นคนไม่ได้รับการศึกษาไม่ได้เข้าโรงเรียนในสมัยนั้นเป็นคนซื่อแบบชนบทในบ้านนอกคอกนา ก็ได้แต่โต้เถียงบอกว่าห้าร้อยถังนะที่ตกลงกันไว้ไม่ใช่พันห้าร้อยถัง แต่นางลำไยไม่ยอมก็เอาผู้ใหญ่บ้านมาตัดสิน นางลำไยก็เอาใบสัญญามาเป็นหลักฐาน น้องสาวปู่แดงไม่มีประตูสู้ก็ได้แต่ร้องไห้ในที่สุดก็ต้องมอบที่นาสามไร่พร้อมด้วยใบโฉนดโอนให้เขาแต่โดยดี โดยไม่มีข้อแม้แต่ประการใด นางลำไยนี่โกงเอาแบบซึ่งหน้าแบบหน้าด้านอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะน้องสาวปู่แดง แกคดโกงมาแล้วนับไม่ถ้วนน้องสาวปู่แดงไปปรึกษากับปู่ว่าจะทำประการใดปู่แดงก็บอกว่ามันโกงได้ก็ให้มันโกงไปเดี๋ยวจะเห็นดีกัน คนโกงบาปกรรมจะตามสนองมันหรอกคนชั่วทำผิดคุณอะไรก็ช่วยมันไม่ได้ ปู่ปู่แดงก็เลยบอกให้น้องสาว หากระดาษแผ่นใหญ่มาแผ่นหนึ่งแล้วก็เขียนชื่อนางลำไยแล้วก็ชื่อสามีของแกลงไปในนั้น แล้วก็เขียนคาถามหาโหดลงไปเจ็ดตัว เสกด้วยเวทมนต์เจ็ดครั้งแล้วจึงให้หาพริกแห้งมาสามกำมือเกลือมาสามกำมือ เอากระดาษที่เขียนนั่นนะมาห่อห่อพริกห่อเกลือ จุดธูปเทียนยกขึ้นไหว้วอนเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้มาเป็นพยาน เสร็จแล้วก็วางห่อลงให้ก่อไฟขึ้นด้วยไม้ที่มีหนามเช่นไม้หนามแท่งไม้หนามคัดเข้าไม้หนามโกนา เมื่อไฟลุกโพลงแกก็หยิบเกลือหว่านลงไปในกองไฟ พร้อมกับสาปแช่งไปเรื่อยๆเมื่อเกลือหมดแกก็หยิบพริกหว่านลงไปกองไฟนี่สาปแช่งไปจนหมดพริกหมดเกลือ เสร็จแล้วก็ขุดหลุมกวาดเถ้าถ่านฝุ่นที่เผาลงในหลุมแล้วเยี่ยวรถแล้วก็กลบดินถมให้มิดชิด เวลาล่วงเลยมาได้ห้าเดือน นางลำไยมีอาการแปลกประหลาดเกิดขึ้นเกิดตุ่มคันขึ้นตามร่างกาย เมื่อตุ่มคันนั้นแตกก็เจ็บแสบร้อนเหมือนก็ถูกไฟจี้ต้องดิ้นรนดิ้นไปดิ้นมา สมัยนั้นตามท้องถิ่นไม่มีโรงพยาบาลจะมีแต่ในกรุงเทพ ก็หายามารักษาใช้อาบใช้ทาใช้ฝนสมานแผลหาหมอมาเสกมาเป่าก็ไม่มีทางดีขึ้น มีแต่ร้องครวญครางว่าเจ็บเหลือเกินแสบเหลือเกินปวดร้อนเหมือนใจจะขาดอ่า จนน้ำปัสสาวะอุจจาระแตกออกมาโดยไม่รู้สึกตัวเป็นที่น่าสังเวชแก่ผู้ที่มาเยี่ยมและพบเห็นเป็นอย่างมาก ก็มีคนแก่คนหนึ่งมาบอกว่าให้สามีนางลำไย ไปหาหมอเข้าทรงมาดูซิว่าทำไมนางลำไยถึงได้เป็นอย่างนั้น พอหมอเข้าทรงมาถึงก็ทำพิธีเข้าทรงทันทีหมอก็บอกว่า เป็นเพราะนางลำไยเนี่ยคดโกงเอาที่นาเขา ขอให้คืนที่นาให้เจ้าของเขาเสียถ้าไม่คืนทั้งหมดก็เอาครึ่งหนึ่งก็ยังดี สามีของนางลำไยก็รับเอาทุกอย่างจะคืนให้ ขอให้ผู้ป่วยหาย อ่า แต่จะทำยังไงรับสารภาพยังไงอาการของนางลำไยก็ไม่คืนดีอย่างเดิมยิ่งดิ้นทุรนทุรายเพราะวิบากกรรมที่ตัวเองได้ทำไว้ เสร็จแล้วต่อจากนั้นประมาณสักสิบนาทีนางลำไยก็ชักดิ้นชักงอไปอ่า ขาดใจไปท่ามกลางชาวบ้านและญาติพี่น้องที่มาเยี่ยม พอนางลำไยสิ้นใจแล้วชาวบ้านก็จัดการล้างศพนางลำไยแต่ก็แปลกประหลาดคือถ้าใครไปจับถูกร่างกายของแกก็จะมีหนังติดมือออกมาด้วย ร่างกายอันน่าสยดสยองนั้นเป็นแผลแตกไปทั่วตัว เหมือนกับถูกย่างไฟ ทั้งนี้ก็คงจะโดนคำสาปแช่งด้วยพริกด้วยเกลือที่ถูกเผา แล้วก็คาถามหาโหด ของปู่แดง ทุกคนที่มาพบต่างก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าอาการเป็นไปของนางลำไยเกิดขึ้นเพราะว่าแกทำกรรมชั่ว คดโกงที่ดินคดโกงข้าวเปลือกคดโกงเงินชาวบ้านเขามามากต่อมาก ผลวิบากกรรมก็นำมาสนองให้เห็นในปัจจุบันทันตา ทุกคนก็พากันสะดุ้งกลัวต่อบาปกรรมที่เห็นสภาพนางลำไยทั้งนั้น ครับนี่เป็นเรื่องจริงเหตุการณ์จริง ที่ คนที่อยู่ในเหตุการณ์ในหมู่บ้านเนี่ยครับเป็นญาติกับปู่แดงเนี่ยถ่ายทอดมาเล่าให้ฟัง เสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนใจให้สำนึกกลัวบาปกรรมแล้วก็สร้างคุณงามความดีกันต่อไปครับ